สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอกันอีก เช่นเคยนั่นเองนะครับทุกคนครับ และในคลิปนี้เนี่ยผมก็มาอยู่กับ map ชินโดซึ่งมีคนขอเข้ามาเยอะมากเลยนะครับ ก็เลยกลับมาทำให้สักคลิปหนึ่งก็แล้วกันเนาะแล้วก็บวกกับตอนนี้นะครับ มันมีอีเวนท์ที่เป็นอีเวนต์ไข่อีสเตอร์นะทุกคน ผมก็เลยกลับมาตามคอมเมนต์นะครับ กลับมาเล่นอีเวนต์สักครั้งหนึ่งเพราะว่าคอมเมนต์เนี่ยหลายๆคนก็บอกพี่ครับมันอัปเดตอีสเตอร์มากลับมาเล่นหน่อยอะไรอย่างนี้เนาะก็ อ่ะลองกลับมาเล่นให้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมไม่ได้อยู่ที่บ้านนะทุกคนก็ไม่รู้ว่าเสียงในคลิปนี้เนี่ยจะโอเคหรือเปล่าเนาะสำหรับอีเวนต์เนี่ยมันให้ทำอะไรใช่ไหมก็คือมันให้ตามล่าหัวทั้ง9นะครับของสัตว์หาง หลังจากนั้นเนี่ยพอเราเก็บครบแล้วใช่ไหมทุกคน มันก็จะมีของรางวัลนะครับ drop ออกมา ซึ่งของรางวัลเนี่ยมันก็จะสุ่ม drop เนาะมี drop ทุกอย่างในเกมเลยครับทุกคน มีตั้งแต่อาวุธบัตรลาย เอ้ยบัตรลายไม่มีดิ มีอาวุธนะครับ แล้วก็พวกซับจุสึทั้งหลายเนี่ยไอพวกคาถาพวกเนี้ยครับ แม้กระทั่งสัตว์หางเองเนี่ยก็ drop ด้วยเหมือนกันเนาะ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับทุกคนสำหรับใครที่อยากตามล่าของให้ครบเนี่ย อีเวนต์นี้ตอบโจทย์ครับ อ่ะ แล้วก็มาตามล่า หัวของสัตว์หางกันดีกว่า คือหัวของสัตว์หางเนี่ยมันจะแอบอยู่ตามมุมของ map นะครับทุกคน คือจุดเกิดเนี่ยมันก็จะซ้ำๆกันนั่นแหละ แต่บางทีผมก็ลืมเนาะ ก็มีเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกจุดหนึ่ง จุดเกิดผมก็ไม่ค่อยรู้เยอะสักเท่าไหร่นะทุกคน หาไปเรื่อยครับ หาตามเนี่ย ตามขอบตามมุมอย่างเงี้ย อ่ะ นี่ครับเจอละ พอเจอปุ๊บ นี่ มันก็จะมีไอ้กระต่ายเนี่ยออกมาขัดขวางเรานะทุกคน นี่เห็นไหม ตียังไงก็ไม่ตายครับ แนะนำว่า หนีอย่างเดียว หนีไปให้ไกลที่สุดครับทุกคน กระโดดขึ้นข้างบนก่อนก็ได้ ให้มันตามเราไม่ได้นะครับ โอเค พอมันเลิกตามปุ๊บ เราก็ทำการหาหัวต่อไปได้เลย โอเค เจอหัวที่2แล้วครับ หัวของสี่หาง ลืมบอกไปทุกคน คือเราจะต้องทำการเก็บนะครับ โดยการ เข้าไปที่หัวแล้วก็กดเก็บ เก็บมาให้ได้ โอเค เจออีกหนึ่งหัวครับ เฮ้ย มันได้หัวละ 3,000 เรียวคอยด้วยนี่หว่า เฮ้ย ได้อย่างเยอะ 3,000 เรียว ก็แสดงว่า 10 หัวก็ 30,000 แล้วปะ เฮ้ย สแปมทั้งวันนิด โห รวยเลยนะทุกคน แล้วผมก็เจออีกหนึ่งครับ
Another stolen egg! Give it back, thief!
ตอนนี้เรามีอยู่ แค่3หัวเองนะ แล้วก็ในบ้านนี่มีอีกครับ ลองเข้าไปดู ผมเบื่ออาหารในบ้านที่สุดละ กระต่ายมาคอยสตันอยู่ตลอด โอเค ไม่มีครับ ไม่มีแล้วก็เปลี่ยนห้อง หัวมันไปแอบอยู่ไหนหมดเนี่ย หาไม่เจอเลยทุกคน โอเค เจออีกหนึ่งครับ เป็นหัวของสองหาง เฮ้ย ตอนนี้มีกี่หัวละ ขาดอีกแค่4ทุกคน 4 หัวเท่านั้น แต่ผมรำคาญไอ้กระต่ายนี่มากเลย มันตามสตันแบบน่ารำคาญมากอะ เฮ้ย เอ็งไปแอบอยู่ไหนหมดเนี่ย 4หัว หาเกือบทุกห้องแล้วอะ อ่ะ เหลืออีก3
Where are my carrots?
โอ้ย
Give it back! I need my eggs! Another stolen egg! Give it back, thief!
นี่ไง เหลืออีก2เหลือหัวเดียวแล้วทุกคน เจอแล้ว เหลือแค่หัวของเก้าหาง ว้า อีกหัวเดียวเท่านั้น
Carrots! Where are my carrots? What did you just do? Give it back! I need my eggs!
เฮ้ย เรียบร้อยครับทุกคนครับ เจอแล้วหัวสุดท้าย
Stolen egg! Give it back, thief!
นี่ พอเราเก็บหัวครบเสร็จปุ๊บ มันก็จะได้นี่เลยครับทุกคน คัมภีร์ drop ซึ่งคาถาพวกนี้เนี่ยมันก็จะสุ่มนะครับ ดูดิ drop ตั้ง6ปะ ใช่ครับ drop ตั้ง6คัมภีร์ โอเค ผมยังไม่มี1อัน ถ้าไหนมีแล้วเนี่ยมันจะเก็บไม่ได้ครับทุกคน แต่ถ้าไหนไม่มีเนี่ยมันจะเก็บได้เนาะ อ่ะ สำหรับใครนะครับที่หาแล้วเนี่ย แล้วแบบ ของมันก็เหลือเนาะ เราสามารถเอาโค้ด V นะครับ ส่งให้เพื่อน แล้วให้เพื่อนเนี่ยเข้ามาเก็บได้นะทุกคน หรือจะเอา ID ลอง ID ไก่เนี่ยเข้ามาตามเก็บก็ได้นะครับ มันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะทุกคน เพราะว่ามันสแปมได้เรื่อยๆเลยครับ แล้วก็ข้อดีอีกหนึ่งอย่างนะครับทุกคนก็คือสัตว์หางมันมี9ตัวใช่ไหม แล้วก็หัวนึงเนี่ยเราจะได้ 3,000 เรียวคอย ก็เอา 3,000 นะครับ ไปคูณ 9 9 1 9 9 2 18 9 3 27 เราจะได้รอบละ 27,000 เรียวคอยเลยนะทุกคน แล้วก็ถ้าเราขยันเนี่ย เรานั่งหาทั้งวันเนี่ย คือเรียวคอยมีเป็นแสน หลายแสนแน่นอน บอกเลย โคตรรวย รวยไม่เท่าไหร่ เอาเรียวคอยไปซื้อบัตรลายนะครับ นี่ซื้อบัตรลายพวกเนี้ย ตามร้านค้าเนาะ ร้านค้าบัตรลาย นี่เรียวคอยช็อป หรือจะเอาไปซื้อเครื่องประดับก็ได้ เนี่ยเห็นปะ เยอะแยะมากมายนะครับ เรียวคอยเนี่ยมีประโยชน์มากๆ สำหรับส่วนตัวผมเองนะครับทุกคนหลังจากที่กลับมาเล่นอีเวนต์นี้เนี่ยผมก็ได้อะไรหลายอย่างเลยนะครับ อย่างเช่นพวกกระบวนท่าใหม่เนี่ยเห็นไหมก็ ขาดอีกแค่2อันก็ครบแล้วทุกคน แล้วก็สัตว์หางนะครับ สัตว์หางเนี่ยมีโอกาส drop แน่นอน เพราะผมเห็นมากับตาครับ แล้วก็เนี่ยไอ้พวกโหมดพวกเนี้ยอ่ะ2อันนี้ผมก็มีแล้วใช่ไหม ผมก็ขาดอีกแค่3อันอย่างเงี้ยทุกคน ถ้าผมขยันเล่นนะครับ ผมสามารถหาจนครบได้เลยถ้าดวงมันดี เนี่ยอันนี้ก็ขาด2อัน อันนี้ขาดกี่อันครับ คาถาแยกเงาขาดอันเดียว เนี่ยทุกคน อะไรที่มันหายากๆเนี่ยมัน drop ง่ายมากเลยนะในอันเนี้ย อย่างเช่นน้องที่ผมรู้จักนะครับที่เล่นด้วยกันเนี่ยก็เนี่ยอันนี้ก็ได้แล้วครับ เนี่ยอะไรที่มันแรๆเนี่ยได้ง่ายมาก ถ้าไปตีเองเนี่ยผมบอกเลยว่าตีตาเหลือกครับ แต่ว่าถ้ามาหาในนี้เนี่ย ง่ายง่ายจริง แถมยังได้เรียวคอยไปสุ่มอีกนะทุกคน ไปซื้ออะไรก็ได้ครับเนี่ย เยอะแยะมากมาย โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้เลยก็แล้วกันเนาะ ถ้าใครคิดถึงนะครับ อยากให้ stream หรืออยากให้ทำอะไรก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ เผื่อผมว่างๆจะมาทำให้ก็แล้วกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนกันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย